ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เบตง โดยทีมข่าว สวทเบตง
หม่อมหลวงสราลีกิติยากรได้เยี่ยมชมกิจกรรมของเรือนจำอำเภอเบตงตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขโครงการพัชรธรรมและร่วมสวดมนต์ถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววันค่ะที่เรือนจำอำเภอเบตงหม่อมหลวงสราลีกิติยากรพร้อมด้วยนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายและคณะได้เดินทางเยี่ยมชมกิจกรรมของเรือนจำอำเภอเบตงกรมราชทัณฑ์และได้ร่วมสวดมนต์ถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ววันค่ะโดยมีนายสอนชัยตลาสุขผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอเบตงเจ้าหน้าที่และผู้ต้องราชทัณฑ์ให้การต้อนรับค่ะด้านผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอเบตงได้กล่าวค่ะว่าเรือนจำอำเภอเบตงได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์ตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์นอกจากนี้ค่ะเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาองค์ประธานกรรมการโครงการได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเรือนจำอำเภอเบตงตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขและยังได้เปิดอาคารมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขเพื่อให้ผู้ต้องขังค่ะสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างรวดเร็วและเท่าเทียมตามหลักมนุษยธรรมค่ะและจัดระบบการรักษาพยาบาลให้มีประสิทธิภาพตลอดจนการปรับปรุงอนามัยสิ่งแวดล้อมการป้องกันโรคและการส่งเสริมสุขภาพให้แก่ผู้ต้องขังภายในเรือนจำลดการครองเตียงของผู้ต้องขังป่วยผู้ต้องขังภายในเรือนจำมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนอกจากนี้ค่ะเมื่อพ้นโทษแล้วจะได้มีสุขภาพสมบูรณ์ทั้งกายและใจ ออกมาสู่สังคมภายนอกได้ประกอบอาชีพสุจริตอย่างมีคุณภาพอีกทั้งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาทรงดำริให้มีการจัดตั้งโครงการพัชรธรรมภายใต้โครงการกำลังใจ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านจิตใจตามหลักวิถีพุทธโดยอาศัยปรัชญาพึ่งตนพึ่งธรรมที่สามารถดำเนินงานไปได้อย่างมีประสิทธิภาพสามารถบรรลุเป้าหมายจนถึงทุกวันนี้ค่ะและยังสามารถช่วยชีวิตของอดีตผู้ต้องขังที่เคยพลั้งพลาดให้ได้มีจิตสำนึกกลับคืนมาเพื่อการอยู่ร่วมในสังคมประเทศชาติอย่างปกติค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เบตง ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้